การประชุมเชิงปฏิบัติการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อยกระดับหลักสูตรวิชาขนมอบและเบเกอรี่ โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ร่วมกับบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด ได้สนับสนุนวิทยากรในการช่วยส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านอาหารเบเกอรี่ โดยมีนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นประธานปิดการประชุมและมอบประกาศนียบัตร
เป็นเรื่องราวที่อบรมเพื่อที่จะยกระดับหลักสูตรวิชาขนมอบและเบเกอรี่ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการของตลาดอย่างมาก แล้วก็พวกเราก็โชคดีมากที่ Best Food นะคะได้ประสานให้เชฟระดับโลกอะค่ะสองท่านมาเป็นคุณครู แล้วก็มากกว่าการเป็นคุณครูก็คือมาอบรมให้ความรู้แล้วก็บอกเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชฟนัทไม่ว่าจะเป็นเชฟพลอยนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้เนี่ยก็มีดีกรีระดับโลกได้รับเกียรตินิยม แล้วก็ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก มีผู้ที่เข้ารับการอบรมอะค่ะซึ่งเป็นผู้แทนจากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว 12 แห่งทั่วประเทศนะคะ
ผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้จะได้รับประโยชน์มากมาย ที่สำคัญคือสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพ ตลอดจนนำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Unilever ไปใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ และลดราคาต้นทุนการผลิตได้